บางคนถ้ามีปัญหาเรื่องข้อต่อเนาะมันก็จะหันไม่สุดนะหันข้างนี้ก็จะติดติดหน่อยไปดึงค้างไว้นับ1ถึง10นะครับถ้าใครแขนแข็งแรงหน่อยกดลงเก็บคางเงยคอ สุด มันจะไปได้เยอะกว่าผ้านะคนที่มีอาการปวดคอนะปวดต้นคอร้าวลงแขนนะครับหรือว่าปวดร้าวไปในสะบักเนาะเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะครับไม่รู้ว่าที่แฟนเพจของเราเนี่ยมีใครที่มีอาการนี้อยู่บ้างไหมยกมือให้ดูหน่อยนะ ถ้ามีกดไลค์เยอะๆนะจะได้รู้ว่ามีเยอะจริงๆนะครับ อาการพวกนี้เกิดได้จากหลายสาเหตุเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวกล้ามเนื้อก็ได้หรือว่าข้อต่อกระดูกต้นคอเลยก็ได้หรือว่าตัวหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทก็ได้นะครับทีนี้เราจะมาเช็คกันง่ายๆก่อนว่าเอ๊ะมันเป็นการกดทับเส้นประสาทจากพวกกระดูกคอเสื่อมหรือว่า มีเส้นประสาทโดนหนีบไหมแบบสแกนง่ายๆนะวิธีการก็คือลองเช็คคอโดยการดูคอนะก้มคอ เงยคออย่างนี้มีอาการร่วมด้วยไหมถ้าใครมีตึงร้าวลงไปแขนอันนี้อาจจะสงสัยว่าน่าจะมีปัญหาแล้วนะครับหรือว่าหันคอไปด้านตรงข้ามแบบนี้ หันแบบนี้นะครับลองดูนะครับ บางคนถ้ามีปัญหาเรื่องข้อต่อเนาะมันก็จะหันไม่สุดนะหันข้างนี้ก็จะติดติดหน่อย หันอีกข้างก็จะง่ายของผมน่าจะมีปัญหาที่ด้านขวานะครับแต่อาจจะไม่ใช่ตรงข้อต่อ facet joint หรือข้อต่อ กระดูกต้นคอนะอาจจะเป็นกล้ามเนื้อก็ได้นะครับอีกอันนึงที่จะต้องทำก็คือเอียงคอ ในลักษณะนี้ แล้วก็เอียงมาฝั่งนี้นะครับถ้ามันมีการตึงหรือติดเนี่ย มันก็อาจจะมีปัญหาที่กล้ามเนื้อร่วมด้วยก็ได้และอีกอันสุดท้ายเลยนะครับหันหน้าสมมุติว่าเราปวดข้างนี้นะเราหันหน้าไปด้านนี้แล้วเงยคอขึ้น สุดๆเลยค้างไว้ถ้าไม่มีแป๊บร้าวลงไปนะครับแล้วเปรียบเทียบกับอีกข้างหนึ่งหันด้านนี้ ต่างกันเนี่ยให้สงสัยว่าเรามีปัญหาทางด้านนี้ทีนี้ผมมีวิธีการดึงคอด้วยตัวเองนะ มีวิธีการดึงคอด้วยตัวเองเนี่ยจริงๆเราจะมีหมอนดึงคอหรือว่าเครื่อง traction ของนักกายภาพที่เขาดึงคอนะครับเราสามารถดึงคอด้วยตัวเองได้นะครับโดยทำแบบนี้ครับ ใช้ผ้าขนหนูนะผมจะสอนแบบใช้ผ้าขนหนูก่อนเนาะ อันแรกให้ม้วนผ้าขนหนูเป็นแบบเนี้ยผ้าขนหนูเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวม้วนให้ดูแล้วก็พับเป็นครึ่ง นะครับพับเป็นครึ่งผมว่าพับเอาดีกว่านะหรือจะเอาเป็นม้วนก็แล้วแต่นะถ้าใครชอบม้วนๆก็ได้นะครับ พับครึ่งเสร็จ เป็นลำขนาดนี้นะ แล้วก็วางเข้าไปต้นคอประมาณนี้นะครับ เงยคอเก็บคางนิดนึงเงยคอนิดนึงแล้วก็ดึงขึ้นตรงๆแบบนี้ ให้อาการปวดที่มันลงแขนเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการจัด กระดูกต้นคอไปด้วยนะ วางหลังท้ายทอย ประมาณนี้นะครับใครที่หัวที่โหนกๆหน่อยก็จะดีนะ วางอย่างนี้แล้วก็ดึงขึ้นในลักษณะนี้ นะครับ ดึงขึ้นในลักษณะนี้ตรงๆเลยนะครับอันนี้ดึงตรงๆเนาะ นะครับคางก็จะเก็บนิดนึงแล้วก็ดึงขึ้น ขออนุญาตถอดแว่นดีกว่ามันจะหลุดอย่างนี้ครับ ไปดึงค้างไว้นับ1ถึง10นะครับถ้าใครแขนแข็งแรงหน่อยก็จะดีนะถ้าใครเมื่อยแขนหรือว่าปวดร้าวลงแขนบ้างมันก็อาจจะลำบากนิดนึงเนาะ แบบนี้ ดึงขึ้นตรงๆแบบนี้นะครับ ก็จะลดการกดทับที่คอได้นะแต่มันจะเมื่อยมือหน่อยเนาะ ประมาณนี้นะครับใครเห็นด้านข้างจะสวยกว่า แบบนี้นะครับ คอจะมันจะตรงคอเนี่ยมันจะก้มมานิดนึงแล้วก็ช่วงนี้มันจะดึงขึ้นไปในลักษณะนี้เลย จะลดการกดทับที่กระดูกต้นคอแต่จะเมื่อยแขนหน่อยนะถ้าใครที่ไม่เคยทำเนาะมันจะเมื่อยแขนนิดนึงเนาะ ผมก็จะเหยียดแขนสุดๆแบบนี้ ลองทำดูนะครับ แบบนี้นะอันที่หนึ่งเนาะ ได้ไหมพอได้ไหม ถ้าเวลาเราดึงอ่ะแล้วเรารู้สึกปวดมากอ่ะเราก็ไม่ต้องดึงค้างนานนะครับเราดึงแค่แป๊บเดียว นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วผ่อน แล้วทำสัก3ถึง5รอบเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วผ่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วผมดึงแค่นี้ผมยังเมื่อยมือเลยนะมีใครทำอยู่ไหม เมื่อยไหมพอได้ไหมประมาณนี้นะครับแล้วก็ จะจับยังไงก็ได้นะเอาที่เราถนัดนะที่เราสามารถจะดึงได้จริงๆอ่ะถ้าเป็นนักกายภาพเองเขาก็จะจับคอเราแล้วก็ดึงขึ้นในท่านั่งเลยนะครับผมก็จะจับคอคนไข้แล้วผมก็จะ traction ขึ้นไปอย่างเงี้ย traction คือการดึงเนาะ ให้คนไข้ไม่กัดกรามนะครับปล่อยกรามธรรมดานะไม่เกร็งนะครับดึงขึ้นไปอย่างเงี้ยอันนี้คือนักกายภาพเดี๋ยวไว้วันหลังจะสอนเวลามีโมเดลนะแต่เนี้ยดึงเองเราจะไม่ได้จับตรงคางเราจับที่ท้ายทอยตรงนี้แล้วคอมันก็คงจะไม่ได้แบบว่าตรงเงยขึ้นอย่างนี้เราก็ต้องก้มนิดนึงนะครับเพื่อจะให้ตรง รูกระดูกต้นคอมันเปิดนิดนึงเพื่อจะดึงขึ้นมาตรงๆแบบนี้ เป็นหลักการเดียวกันกับ traction ของเครื่องมือทางกายภาพเลยนะ แบบนี้นะครับ หรือบางคนนะอาจจะใช้ โหนเนาะแล้วก็ดึงมันอันตรายไงแต่เราไม่ได้พาดตรงคอในภาพออกไหมครับมันก็จะโดนแค่นี้ไม่เท่าไหร่ แต่จะมีอีกวิธีหนึ่งคือเอาพันกับขาเก้าอี้หรือว่า บาร์เพื่อจะดึงให้นอนไว้วันหลังที่จะสอนตอนนี้เราไม่มีบาร์ เอาแบบนี้ก่อนนะครับอันที่หนึ่ง ได้เนาะวิธีการลดอาการปวดโดยการใช้ผ้าขนหนูครับลดอาการปวดคอโดยใช้ผ้าขนหนูอ่ะทีนี้อีกอันนึงผมเพิ่มให้ทีนี้ถ้าคนที่แบบ ชอบนั่งเล่นคอม ไหล่ห่อนะครับหลังแบนเลยแล้วก็คอยื่นไปข้างหน้าในลักษณะนี้ ล้อไอ้ curve ที่อยู่ตรงคอเนี่ยมันน้อยวิธีการคือใช้ตัวนี้บริหารด้วยนะครับหลังจากดึงแล้วเนี่ย ทำประมาณสัก ถ้าเป็นไปได้นะจริงๆอยากให้ดึงค้างไว้30วินาที แล้วผ่อนเนี่ยประมาณสัก5รอบ5รอบทำบ่อยๆนะเช้าเที่ยงเย็นอะไรอย่างเงี้ยในคนที่ปวดคอมากๆนะครับทำแบบนี้ แล้วก็ระหว่างวันถ้าเป็นไปได้เอาผ้าขนหนูเนี่ยแหละมาวางแล้วก็ดึงแล้วก็ฝึกเงยคอ เงยคอแบบนี้เห็นไหมฮะ เงยคอให้โค้งจากคอตรงๆอ่ะมันกลับมามีโค้งที่แอนขึ้นได้ เราชอบทำงานอยู่ในท่าก้มอย่างนี้ครับเราไม่ค่อยได้มา บริหารแบบนี้เลย ดังนั้นตัวพวกนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ เราเงยคอด้วยแล้วใช้ตัวนี้ดึงไปที่กระดูกต้นคอด้วยแบบนี้ แบบนี้ แล้วถ้าเผื่อว่า มันมีการติดเหมือนที่ผมเทสให้ดูว่าผมติดทางขวา หรือติดทางซ้ายก็แล้วแต่เนาะแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันเราก็จะใช้การใช้ผ้าขนหนูช่วยโดยการสมมุติว่าผมติดขวาผมจะทำอย่างนี้นะครับดึงผ้าขนหนูตรงๆอันนี้ขึ้น เงยคอไปด้านนี้นะครับ ทำประมาณ10ครั้งเป็น1เซต ทำสัก5รอบนะ2 3 4 5ไปเรื่อยๆจนครบ10นะครับ แล้วพักเวลาพักแต่ละครั้งเวลาทำอะไรแต่ละครั้งเราควรจะเช็ค รีเช็คว่าอาการเป็นยังไงบ้างอาการปวดดีขึ้นไหมหรือทำแล้วยิ่งชาลงแขนนี่ให้หยุดทำแต่ถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามันเบาขึ้นอาการชาลดลงอาการปวดลดลงหดสั้นเข้ามาเหลือแค่ตรงคอหรือตรงคอเบาขึ้นก็โอเคอันนี้ทำได้ก็ทำได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าอาการมันจะ ดีขึ้นหรือหายไปเลยนะอีกอันนึงนะอีกนิดนึงเดี๋ยวผมขออนุญาต ใช้ผ้าขนหนูมันมี2แบบอีกแบบหนึ่งคือบางคนน่ะชอบใช้เป็นขอบแบบนี้ก็จะดีเหมือนกันในกรณีที่แบบทำแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันไปได้และมันไปได้ดีเราลองทำให้มันได้เยอะขึ้นโดยการใช้ผ้าขนหนูตัวนี้นะครับ วางลงไปที่ฐานคอเนาะอันนี้ผมสอนบ่อย นะครับวางลงไปตรงนี้แล้วก็ดูนะครับกดลงไปที่ประมาณ C7 เนาะ C6 C7 เนี่ยเห็นไหมฮะ C6 C7 เนาะใครที่ปวดคอไปหาหมอแล้วหมอเอ็กซเรย์น่าจะรู้ว่า C6 C7 คืออะไรนะ อ่ะ กดลงเก็บคางเงยคอ สุด มันจะไปได้เยอะกว่าผ้านะ ม้วนผ้า10 ครั้งเหมือนกันครับ เวลาทำอาจจะตึงๆล้าวอย่างเงี้ยทำได้ เท่าไหร่เอาเท่านั้นไม่ฝืนนะครับใครฝืนจะยิ่งเจ็บมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาเท่าที่ได้ทนได้นิดนึงก็ดี แต่ถ้าทนไม่ได้ไม่ต้องทนนะฮะไม่จำเป็นต้องทรมานขนาดนั้น10 ครั้งแล้วเช็คอาการแบบเดียวกันเลย10 ครั้งเช็คอาการหรือจะใช้เป็น แบบนี้เหมือนกันก็ได้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับอันนี้จะตึงกว่าด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าใครแบบทำแบบนี้แล้วเจ็บก็เป็นม้วนผ้าเอา เปลี่ยนข้างซ้ายบ้างแบบนี้นะข้างซ้าย สลับข้างคงไม่ยากเนาะ แล้วเราก็ไปทำร่วมกับการยืดเส้นประสาท perfect เลยทำเองที่บ้านได้นะครับลองดูเนาะก็ทำเพิ่มจากที่นักกายภาพเขาสอน เนาะหรือว่ารักษากับนักกายภาพอยู่แล้วก็ทำพวกนี้เพิ่มเข้าไปด้วยก็จะดี นะครับฝากไว้ด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook ไม่ใช่ Facebook สิ YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ที่เรากำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วก็ไลค์คลิปนี้ด้วยใครที่ทำอยู่อาการเป็นยังไงลองคอมเมนต์ไว้หน่อยเดี๋ยวผมจะไปตามอ่านดูแล้วเดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมานั่งไลฟ์เรื่องพวกเนี้ยให้เป็นแบบ DIY เนาะเอาไปใช้เองที่บ้านเนาะดีไหมแบบนี้ลองแชร์เข้ามาดูนะครับแล้วก็ใครที่ทำแล้วดีขึ้นหรือเป็นยังไงลองมาเล่าให้เพื่อนฟังดูหรือถ้าใครที่ทำแล้วมันเจ็บหรือมันยังไงก็มาเล่ามาแชร์กันนะครับ ใครอยากปรึกษาสามารถโทรมาไม่ใช่โทรนะให้ไลน์มาที่ Line OA ของเรานะครับ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic @บัณฑิตคลินิกครับคือตอนนี้ปรึกษาได้ทาง LINE หรือทาง Inbox แค่นั้นเนาะเพราะว่าโทรศัพท์นี้ให้คำปรึกษาไม่ได้ละคือคนโทรเข้ามาเยอะมากครับดังนั้นแนะนำให้ทาง LINE อย่างเดียวกับ Inbox นะครับ สามารถจะส่งข้อความ ถามว่าปรึกษาแล้วก็ให้พิมพ์รายละเอียดเกี่ยวกับการรักษาทั่วไปเดี๋ยวจะมี list รายการให้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะขอท่าออกกำลังกายพวกอย่างเงี้ยพวกสอนแบบเนี้ยมีเยอะเลยก็ถามมาเลยครับอยากได้ท่านู่นท่านี่เดี๋ยวส่งให้นะครับแล้วก็ถ้าใครที่อยากรักษากายภาพนะครับให้โทรมาได้ครับเบอร์นี้ 0853699977 0853699977 ครับช่วงนี้คนไข้เยอะแล้วก็ช่วงโควิดเราต้องจัดคิวให้มันพอดีนะครับดังนั้นให้โทรมาก่อนนะครับ
โทรมานัดเนาะ
โอเค โทรมานัดล่วงหน้าโทรมานัดล่วงหน้าเพื่อจะได้หาคิวให้มันพอดีนะครับหรือจะนัดใน Facebook Fanpage ก็ได้นะหรือใน LINE ก็ได้ครับ ประสานได้เลยโอเคไหมมีคำถามไหมครับช่วงนี้ผมไปอยู่ประจำจุดโควิดเลยไม่ค่อยมีเวลามานั่งไลฟ์แล้ว คนไข้เยอะมากคนไข้ที่คนมาฉีด วัคซีนเยอะมากก็เลยถามหลายๆท่านไปว่า เป็นยังไงบ้างไปฉีดวัคซีนกันบ้างหรือยังเพราะปูพรมไปทั้งประเทศแล้วก็คาดว่าถึงสิ้นปีผมน่าจะอยู่ตำแหน่งเนี้ยยาวเลยครับดังนั้นก็จะมีเวลามาไลฟ์แบบนี้ให้หรือเปล่าไม่รู้ยังมีคนแซวว่า ผมปวดขานะยืนทั้งวันตั้งแต่ เช้ายันเย็นเลยครับแทบจะเกือบมาคลินิกไม่ทันเลยแล้วก็มีคนบอกว่าสงสัยต้องมาสอนแก้ปวดขาเลยเดี๋ยววันหลังมาสอนให้ก็รู้สึกตึงๆนะแต่วันนี้ดีขึ้นเพราะน่าจะเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้ววันแรกนี่ไข้ขึ้นเลยไม่รู้ไข้ขึ้นเพราะอะไร <laughs> เป็นไข้หวัดหรือเปล่านะครับโอเคไหม มีคำถามแล้วอย่าลืมไลค์ ไม่ใช่ไลค์คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วก็ ทำอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับอาการพวกนี้จริงๆอย่างที่บอกอันนี้คือ DIY แต่ว่าถ้าจะมีอุปกรณ์ก็เป็นหมอนดึงคอที่เราเคยทำให้พวกนี้ก็ช่วยได้นะครับเราจะได้ไม่ต้องช่วงกักตัวเราก็ทำด้วยตัวเอง
ถ้าทำแล้วมีวิงเวียน
โอ้ทำอันตรายพวกนี้จริงๆจริงๆไม่ให้ทำเยอะไม่ให้ทำเยอะถ้าใครที่มีอาการพวกวิงเวียนหรือว่า บ้านหมุนหรืออะไรพวกนี้แนะนำให้ไปพบนักกายภาพช่วยดีกว่าเนาะอย่าไปทำเองเลยครับมันเสี่ยงไม่ใช่ คือบางทีเนี่ยเรามีโรคหลายอย่างแถวเนี้ยหลอดเลือดเยอะการไปรักษากับกันเองหรือไปรักษา คนที่ไม่เชี่ยวชาญอ่ะมันค่อนข้างอันตรายมันจะไม่เซฟดังนั้นพวกนี้ มีโอกาสได้หมดเลยที่จะทำให้เราแย่ลงนะ ปกติเวลาดึงคอเราจะห้ามดึงคอในคนไข้ที่มี hypertension มีความดันสูงมีโรคหลอดเลือดมีปัญหาบ้านหมุนวิงเวียนพวกนี้เราจะพักก่อนจนกว่าอาการคนไข้จะดีขึ้นเราถึงจะเริ่ม โอเคนะครับก็แล้วพบกันไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ ท่านที่อยากมีความรู้เรื่องสุขภาพสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดเห็นก่อนใครท่านจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของพวกเรานะครับส่วน YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับจะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับสุขภาพให้ท่านทุกวันเลยนะครับส่วนท่านที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ LINE เข้ามาได้ที่ LINE OA ของเรานะครับ Line ID @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic @บัณฑิตคลินิกครับส่วนท่านที่ต้องการจะรักษาด้วยกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 ครับ 0853699977 สามารถนัดหมายได้ทั้ง2สาขาของพวกเราเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.